สวัสดีค่ะสำบายดีกันสุขุสุคนมื้อนี้สิพาลือฟื้นความหลังความเก่าที่ถือว่ามีคุณค่าและสำคัญสำหรับชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานั่นก็คือโอ่นโหล่นซาเพราะจำกันได้ในบ่ค่ะชิงช้าของคนลาวอีสานสมัยก่อนปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเฮาเคยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพิ่นเลี้ยงลูกสมัยก่อนลูกกำลังใหญ่กำลังเจริญเติบโตพอยืนได้แข็งแรงหลักหูจักจับสิ่งของย่างไป ย่างหรือว่าแลนพอแข็งแรงแน่พ่อแม่เฮาก็สิพาไปนั่งโอ่นโหล่นซาเพื่อเป็นการผ่อนคลายไปกวยเล่นนั่งเล่นเป็นการเสริมพัฒนาการของเด็กน้อยไปพร้อมเพราะว่าเด็กน้อยในวัยนั้นมักปีนป่ายมักเฮียนรู้ในสิ่งใหม่ๆสมัยก่อนเวลาเพิ่นกวยโอ่นโหล่นซานี่เพิ่นสิมีคำเว้าเป็นผญาไปนำเด้ค่ะผู้เว้าสิยกตัวอย่างคำผญาที่เพิ่นเว้าพร้อมกับกวยโอ่นโหล่นซาไปนำมาลองฟังเบิ่งค่ะเจอเรื่องเจิงคุ้ยเถิกขามทางสาวนางเอ้ยสู่เจ้ามาแล้วสู้น้อยๆอ้ายบ่าวเสียงคำคุ้ยบักดำไปตำคุ้ยดอนแม่ลูกอ่อนนุ่งสินหัวแดงนี่ก็เป็นตัวอย่างบางตอนของคำเว้าเวลาเฮากวยโอ่นโหล่นซาบ้างก็เว้าว่าโอ่นโหล่นซาจำปาสอดซือหอยกิบกี่มะหนีบข้อกาเมืองกุลาทะเลทลาย เมืองละทายละทังละทายโอ่นโหล่นซาจำปาซีต้นไผบ่โยนโยนเล่นผู้เดียวไผบ่เสือหมักเดือค่าข้อไผเสือแล้วแก้วลนใส่หลังผักปังบ่แหล่ผักแค่บ่ปงไก่ผู้โจรลกขนเอาเองข้าวต้มบ่ฮอใส่กล้วยเอาเองว่าซั่นเพิ่นว่านี่ก็เป็นบางบทบางตอนของคำผญาที่ใส่ในคณะกวยโอ่นโหล่นซาอาจจะมีความหมายเชิงลึกที่แฝงไปด้วยปรัชญาเอาไว้และก็เป็นการเล่นคำให้มีความคล่องจองไปนำกับมีอยู่คือกัน การใส่คำเว้าอาจสิบ่เน้นสาระพอปานใดแต่เพิ่นสิเน้นความเพลิดเพลินสนุกสนานเพื่อบ่ให้เด็กน้อยฮ้องไห้ซึ่งถือว่าเป็นจิตวิทยาในการเลี้ยงเด็กอีกอย่างหนึ่งนั่นเองเมื่อขี่โอ่นโหล่นซาเมื่อยแล้วก็สิพากันไปเล่นเกมไปหาแล่นเล่นอย่างเช่นพากันไปนั่งเล่นล้อมวงนั่งเล่นอ้อมวงแบบนี้พอสิจำกันได้ในบ่ค่ะจำหมูมีหมูม่นพากันมานั่งอ้อมวงสักห้าหกคนหรือว่าหลายคนนั้นก็สิมีผู้นำพาร้องเพลงว่าจำหมูมีหมูมกหมูม่นหักข้อค้นใส่หนานกกด หนานกกดหนาลิงหนาลายหนาผีพายหนากิดหนากอมยอมแยะไก่ต่อแตะต่อติดต่อตังไทยเวียงจันถือแหวนข้างซ้ายย่ายออกตอกถ้อยถอยกิดสิทธิ์ถิ่มว่าสันเพิ่นว่าถ้าถึงคำว่าสิทธิ์ถิ่มไปตกใส่ผู้ใดแล้วผู้นั้นก็ต้องออกจากวงไป กสิเล่นวนต่อไปจนเหลือผู้สุดท้ายผู้นี้ค่ะพอมาถึงผู้สุดท้ายแล้วผู้นั้นก็สิถือเลือกให้เป็นผู้แสดงหรือนำแสดงในตอนต่อไปอาจสิให้ฮ้องเพลงก็เป็นได้นี่ก็เป็นกุศโลบายในการละเล่นเป็นการเล่นป่นเฮี้ยนของภูมิปัญญาพื้นบ้านของคนสมัยก่อนเพราะว่าในคำผญามักสิแฝงไปด้วยปรัชญาและคำสอนแต่เอามาเชื่อมโยงกับการละเล่นนี่ก็ถือว่าเป็นความชาญฉลาดของคนสมัยก่อนเป็นการเรียนเพื่อชีวิตเป็นการเรียนเพื่อสนุกสนานพร้อมกับการเฮียนหูไปนำกับว่าได้ตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าหักข้อค้นใส่หนานกกด ก็อาจเป็นการบังคับใส่กฎหมายให้คนปฏิบัติตามถ้าบ่ปฏิบัติตามก็สิถูกลงโทษ และคำว่าหนานกกดหนาลิงหนาไล่ก็อาจเปรียบได้ว่าเป็นตัวบทกฎหมายที่อาจบ่มีความเป็นธรรมพอและอาจบ่เป็นธรรมต่อผู้ถูกบังคับให้เฮ็ดตามก็เป็นได้หรือคำว่าหนาผีพายหนากิจหนากอมก็อาจเปรียบได้ว่าผู้รักษากฎหมายหรืออาจสิขาดความเป็นธรรมอยู่บางก็เลยเปรียบเปรยเอาไว้ในคำผญาในการละเล่นเหล่านี้เอาไว้ซึ่งทุกมื้อนี้นับวันสิเลื่อนลางหายไปซึ่งยากต่อการเข้าถึงภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนใดนอกจากนั้นก็ยังมีบทผญาบางตอนที่นำมาใส่ขับกล่อมคณะขวยโอโลนซาอย่างเช่นว่าว่าพุทธกาลสองพันล่วงไปพ่ายสอยฝูงขุนน้อยกินเมืองเลี้ยงไผ ราษฎรเดือดร้อนคือดังนอนน้ำถูกบ่มียามเศร้าตืมเต่งเลื่องเลื่อยยังกะปานเฟื่อยล้อมน้ำแต่ข้องป่องทีทีหนีกันนี้บ่ได้ข้างโอโอละน้อเพิ่นว่าก่อนนี้ก็อธิบายพฤติกรรมของราชการหรือว่านักการเมืองได้เป็นอย่างดี อันนี้ก็ฝากให้คิดและทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งกันเนาะค่ะเพื่อการเข้าถึงภูมิปัญญาพื้นบ้านและเห็นคุณค่าของวิถีชีวิตแบบคนสมัยก่อนกันเนาะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของโอ่นโหล่นซาชิงช้าของคนลาวอีสานสมัยก่อนนำมาลื้อฟื้นความเก่าความหลังหรือว่ามาเป็นการฟื้นฟูเพื่อให้พวกเขาได้เห็นความสำคัญและเห็นคุณค่าของคำว่าโอ่นโหล่นซาเอาละค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอให้สุขุสุคนอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ใกล้ความไข้อย่าให้มีพบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ